งานมงคลอีกงานหนึ่ง ที่ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกัน ตามหลักประเพณีของไทย แต่ละที่แต่ละหนแต่ละแห่ง ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างงานแต่งงานเนี้ย มีของขันหมาก เยอะไปหมด เยอะมากนะ แต่ก็ไม่เหมือนกับงานที่แล้วนะครับ งานเนี้ยสงสัยเขาจะต้องตกลงกันเองระหว่างครอบครัวหรือเปล่า หรือทำกันตามประเพณีของแต่ละที่ ซึ่งไม่เหมือนกัน เราก็ดูไว้ ให้เป็นอุทาหรณ์ ให้เป็นความรู้ ให้เป็นแรงใจ กับคู่บ่าวสาวนะครับ ในรายละเอียดของกองขันหมากเนี่ยไม่เหมือนกัน วิธีการก็ยังไม่เหมือนกันอีก ดูสิเห็นไหม เขาเรียงกันยังไง ผมก็ไม่ทราบ เป็นอย่างนี้แหละ แล้วแต่ แม่งานเขาละเนาะ การจัดการวางเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับนายขันหมากเขา ว่าเขาจะจัดจะวางกันอย่างไร เราก็ดูดูกันไปก็แล้วกัน มีอะไรให้เราช่วย เราก็ช่วยเขาไปก็แล้วกัน อย่าคิดมาก งานเนี้ยเมื่อถึงเวลาก็ตามหาเจ้าบ่าว มายกของยกพานของตัวเองไปนะครับ ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตน ช่วยกันอุ้ม ช่วยกันยก แหม ช่วยกันน่าดูเลยแหละครับ งานเนี้ยสนุกสนาน คลื้นเครงกันดีจริงๆ ยินดีด้วยกับบ่าวสาวนะครับ ที่คนช่วยงาน อุ่นหนาฝาคั่งจริงๆ งานเนี้ยชนกันสองงาน มีงานแต่งแล้วก็มีงานขึ้นบ้านใหม่ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ หมู่บ้านเนี้ยเขาอบอุ่นกันจริงๆ มาช่วยเหลือกัน บางครั้งอ่ะ เช้าช่วยอีกงาน สายมาช่วยอีกงานหนึ่ง เป็นที่รู้กันว่า ช่วยเหลือกันไป งานเนี้ยมีแต่ได้กับได้ ได้กินได้อิ่มได้สนุก โอ้โห คนเยอะจริงๆ ส่วนของละออฟาร์มอ่ะก็เข้ามาช่วยนิดหน่อยเอง งานเนี้ยมาช่วยกันยกขันหมาก ส่วนอีกงานหนึ่งก็ไปช่วยเขาทำพริกทำกับข้าว แป๊บเดียวแหละครับ ช่วยกันไปช่วยกันมา ลืมกินข้าวซะนี่ ต้องกลับมากินข้าวที่บ้านนะ ละออฟาร์ม